ครับ
สวัสดีครับผมเอกพิทักษ์ พันดักรัตนบุรีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน ปั๊บ
ซ้อมมาอาทิตย์หนึ่งครับเพิ่งมาแทน
ไป ออกมาแทนรู้ตัวกี่วัน
รู้ตัวอาทิตย์เดียว
อาทิตย์หนึ่งพอดีเลยแล้วเรามีรายการอยู่ไหมจริงๆอ่ะ
อืมมีเอ้ย
มีต่อยวันที่
น่าจะไม่มี
อ๋อยังไม่มีด้วยพอดีก็โทรไปก็ซ้อมปกติอยู่แล้วเนาะก็เลยโอเคก็มาเลยซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ วันดีทวีชัย
อยู่ที่สุรินทร์เลยและอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเรามั้งครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
50 49 50ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยสไตล์เดินเตะต่อยครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสุทธิรักษ์นะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ทันดูไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
เตะซ้ายต่อยซ้ายก็หมัดศอก
เรา มาวันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามเกมเลย
แล้วต่อยตามสไตล์เราไปเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นบนเวทีเอา
ใช่ ใช่
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่จังหวัดสุรินทร์
วันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ชนะมาวันนี้เลยมากรุงเทพเหมือนเดิม
ใช่
เคยมาต่อยกรุงเทพอยู่แล้วเนาะ
เคยครับ
ที่เราเคยต่อยไว้ไหนก่อนที่ไปต่อยที่สุรินทร์อ่ะ วันนั้นต่อยที่
ที่กรุงเทพครับ ต่อยที่ราชดำเนิน
ที่นี่เลยเหรอวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับรุ่งสามบีครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ออกภาพไปคะแนนเหรอ
ใช่
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
104
104วันนี้ต่อย102เนาะ
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินครับ
ประมาณ
2 ปอนด์
ก็ออกมาวิ่งกันนะยืดเส้นยืดสายร่างกายเป็นไงตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
80%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
พร้อมครับ
เอาชนะนะไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
30 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะมาดูคู่แรกเลยขอโชคดีครับ
เต็มที่แน่นอน ครับ